สวัสดีทุกๆท่านนะคะ สายซีรีส์จีนอยู่ด้วยกันนะคะ มาค่ะสำหรับใน episode นี้นะคะ ขอไปที่ซีรีส์จีนแนวปัจจุบันนะคะ แนวโรแมนติกดราม่าค่ะ เรื่อง Her World นะคะสำหรับเรื่องนี้นะคะนวนิยายต้นฉบับเพื่อนๆอยากอ่านไปหานะคะ ค้นหาคำว่า Her City นะคะ ก็จะได้อ่านนวนิยายเรื่องนี้กันนะคะสำหรับในละครชื่อว่า Her World นะคะ ก็จะมีความแตกต่างกันเล็กน้อยเกี่ยวกับเรื่องชื่อค่ะ เรื่องนี้นะคะผู้หญิงเป็นผู้ที่ดำเนินเรื่องค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคุณเกาลู่ คุณจางหานอวิ๋นแล้วก็คุณจางจิงฉู่นะคะ ซึ่งชื่ออาจจะไม่ค่อยคุ้นเคยนัก แต่ว่าผลงานนะคะที่เป็นฝีมือการแสดงนะคะ ผ่านมาแล้วหลาย ๆ เรื่องค่ะ หวานว่าชื่อไม่คุ้นแต่น่าคุ้นแน่ ๆ นะคะ อย่าลืมดูกันสำหรับเรื่องนี้ on air ที่ไอฉีอี้นะคะ ก็ on air มาตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด สิงหาคมที่ผ่านมาแล้วก็จะไปจบนะคะวันที่ สามสิบ สิงหาคมนะคะ ก็จะเป็นที่สังเกตว่านะคะสำหรับแพลตฟอร์ม ไอฉีอี้ แล้วมักจะมีซีรีส์ที่น่าสนใจแต่ว่าขาดการโปรโมทหรือเปล่าจ๊ะ แซว แอดวานแซวไอฉีอีนิดหนึ่งนะคะหวานว่าเขามีซีรีส์แบบดีๆ แล้วก็มีธีมเรื่องที่มันน่าสนใจอยู่หลาย ๆ เรื่องเลย แต่ว่าทำแบบว่าการประชาสัมพันธ์ในไทยค่อนข้างจะเงียบกริบหรือเปล่าเอ่ยหรือว่าหรือว่ามีการประชาสัมพันธ์แล้วหวานไม่เห็นหรือเปล่านะคะ แต่ว่าก็เป็นอันว่าหวานแซวเล่นๆแล้วกันค่ะ เพราะหวานไม่เห็นโฆษณาของเรื่อง Her World เลยนะคะเอาละค่ะเรื่องนี้หวานได้มีโอกาสดูเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะคะ ก็เห็นว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจดี แล้วก็พอไปดูกระแสที่จีนนะคะโอ้ยเรื่องนี้เขามีกลุ่มนะคะของชาวเน็ตจีนเนี่ยพูดถึงกันแบบว่าเอ่อมีเรียกได้ว่าทัศนคตินะคะของของบทละครในเรื่องนี้แบ่งขั้วกันอย่างชัดเจนของชาวเน็ตส่วนใหญ่เลยนะคะก็อ่านแล้วก็น่าสนใจดีนะคะซึ่งหวานดูแล้วมันก็เป็นเรื่องราวของผู้หญิงสามคนนะคะที่อยู่ในวัยทำงานแล้วล่ะคือวัยสามสิบอัพกันหมดนะคะนอกจากนี้พวกเขาก็จะมีเรื่องราวของชีวิตครอบครัวแล้วก็เรื่องราวของความสัมพันธ์ระหว่างชายหญิงนะคะในรูปแบบของแต่ละคนเพราะว่าทั้งสามผู้หญิงนี้ก็มีสามผู้ชายเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะสำหรับตัวละครนะคะชื่อของตัวละครคุณเกาลู่จะรับบทเป็นหลี่อิงหนานค่ะส่วนคุณคุณเบบี้นะคะหวานเรียกเขาคุณเบบี้เบบี้จางนะคะรับบทเป็นอิงเสี่ยวเหมยเดี๋ยวหวานมีชื่อจริงด้วยนะคะแต่ว่าเดี๋ยวรออีกนิดละกันส่วนใหญ่แล้วหวานเรียกเบบี้นะคะคุณเบบี้ทีนี้อีกท่านหนึ่งนะคะนั่นก็คือคุณจางจิงฉู่ค่ะรับบทเป็นอ้ายอิงนะคะส่วนผู้ชายที่เท่มากๆเลยหวานชอบคุณหวังหลงเจิ้งนะคะคุณหวังหลงเจิ้งรับบทเป็นฉู่ซินนั่นเองค่ะก็จะมีหนวดนิดๆนะคะถือว่าเป็นผู้ชายเท่ๆหลายๆท่านน่ะเห็นหน้าคุ้นหน้าคุ้นตาเขาเป็นอย่างดีค่ะในเรื่องนี้นะคะเท่าที่หวานดูเนี่ยหวานมีความรู้สึกว่าเออมันจะคล้ายๆ Mary Sue ไหมนะแต่อย่างไรก็ตามนะคะเรื่องราวของผู้หญิงวัยทำงานเนี่ยเราก็จะเห็นเลยว่าคือผู้หญิงที่มี ตำแหน่งนะคะที่สูงๆเนี่ยก็จะมีความมั่นใจในเรื่องของการทำงานก็จริงแต่พอมีความรักนะคะเข้ามาแทรกแซงในชีวิตปุ๊บนะคะบางคนเนี่ยก็มีผลกระทบกับงานที่ที่เธอทำอยู่ด้วยค่ะเรียกได้ว่านะคะความสัมพันธ์ในเรื่องของความรักนะคะชายหญิงอะไรแบบเนี้ยมันมีผลกับ ไอ คิว ของตัวละครเพื่อนๆเอาจริงๆมันมีผลกับ ไอ คิว ของตัวละครนะคะมันทำให้ให้ผู้หญิงอ่ะยอมที่จะแบบลดลด ไอ คิว ตัวเองลงมานะคะเพื่อที่จะให้ให้ได้กับสมหวังกับความรักนะคะที่เธอนั้นได้พบแล้วก็คาดว่าอยากอยากจะได้ความรักแบบนี้อยากจะได้ผู้ชายคนนี้มาอยู่เคียงคู่นะคะซึ่งนะคะในเรื่องนี้ก็จะเหมาะสำหรับผู้หญิงหลายๆกลุ่มเลยที่แบบอยากดูละครที่แบบมีทั้งผู้หญิงที่เข้าเข้าสู่วัยทำงานเริ่มต้นเริ่มต้นเอ่อผู้หญิงเริ่มต้นเข้าสู่วัยทำงานแล้วก็ผู้หญิงที่เข้าสู่วัยทำงานเรียบร้อยแล้วแต่ว่ายังไม่มีคู่ครองเลยยังไม่ได้แต่งงานเลยนะคะแล้วก็เป็นเรื่องราวของผู้หญิงที่ทำงานมานานๆแล้วแล้วก็ความสัมพันธ์กับผู้ชายหนึ่งคนน่ะก็มีมานานแล้วเช่นเดียวกันแต่ก็ยังลงเอยกันไม่ได้สักทีนะคะซึ่งมันก็จะมีรูปแบบของน่าจะใกล้เคียงกับชีวิตของใครบางคนแต่หวานบอกเลยว่ามันสามตัวละครเนี้ยสามตัวละครหลักของเรื่องไม่มี <laughs> ตัวละครไหนที่ใกล้เคียงกับชีวิตหวานเลยนะคะก็เป็นอะไรที่เปิดหูเปิดตาก็น่าสนใจดีนะคะเพราะว่ามันเป็นเรื่องราวที่อย่างหวานมันไม่ใกล้ตัวหวานไงหวานก็เลยอยากรู้ว่าพวกเขาจะแก้ปัญหานะคะเหล่านี้ไปได้อย่างไรนะคะเช่นนะคะอย่างเราดูไปเนี่ยเออชีวิตแบบนี้ก็อาจจะไม่เข้าใจว่าทำไมอะทำไมที่แบบว่าพอพอเรารู้สึกว่าเราไม่มีความสุขในที่ทำงานปุ๊บนะคะเกิดความขัดแย้ง ขึ้นมาครั้งเดียวอ่ะกับผู้ที่ร่วมงานเนี่ยมันกลายเป็นว่าคุณนั้นต้องลาออกทันทีอ่ะทำไมทำไมต้องลาออกทันทีแล้วก็ทำไมต้องแบบบางคนนะคะผู้หญิงบางคนก็ทำงานมาเรื่อยๆแล้วก็ไม่ลาออกสักทีค่ะถึงแม้ว่าในที่ทำงานนั้นจะทำให้เธอนั้นไม่มีความสุขนะคะเออณจุดนี้นะคะเราก็จะได้เห็นในรูปแบบนี้ด้วยในละครเรื่อง Her World เนี่ยแหละค่ะแล้วก็อย่างเราดูไปนะคะเราก็เอ๊ะบางทีก็จะยังไงนะทำไมทำไมอ่ะก็ในเมื่อสามีก็แบบนอกใจหลายๆครั้งขนาดนี้แล้วนะคะมีผู้หญิงมากมายเต็มไปหมดทำผิดซ้ำแล้วซ้ำเล่าซ้ำแล้วซ้ำเล่าแล้วทำไมยูยังไม่ยอมหย่าสักทีเลิกเลิกไปสิอะไรแบบนี้นะคะเราก็จะได้มาเห็นมุมมองนี้ค่ะก็อย่างที่หวานบอกนะคะว่าอย่างตัวเอกบางคนเนี่ยก็คือเวลาทำงานนี้เลิศเชิดหยิ่งมากแต่พอพอมาถึงเรื่องราวของความรักนะคะก็คือ ไอ คิว มันลดลงอย่างอย่างสุดๆเลยเช่นเดียวกันนะคะเราจะได้เห็นในเรื่องนี้แหละค่ะแล้วก็สำหรับบางบางเคสนะคะของตัวเอกคนหนึ่งเนี่ยก็จะมีความเข้าใจว่า เห็นอยู่แล้วว่าผู้ชายนะคะแบบกอดจูบกับผู้หญิงคนอื่นๆอะไรอย่างเงี้ยแทนที่จะแบบเก็บอะไรบางอย่างเป็นหลักฐานไม่ว่าจะเป็นนะคะเรื่องราวของภาพถ่ายหรือว่าวิดีโอหรือว่าจ้างนักสืบไปอะไรแบบเนี้ยไม่ทำอะไรสักอย่างเลยค่ะเพื่อนๆคือคือทนอยู่กับสภาวะแบบนั้นแล้วก็รู้ด้วยว่าสามีตัวเองนอกใจนะคะนอกจากนี้แล้วนะคะก็ยังมีเคสที่ว่าเออทำไม บางบริษัทนะคะถึงกล้าที่จะไล่ผู้หญิงท้องอ่ะออกจากงานได้เพราะว่าจริงๆแล้วอย่างเนี้ยอย่างประเทศที่หวานอยู่นะคะถือว่าผิดกฎหมายนะคะไล่ไม่ได้เลยสำหรับผู้หญิงที่ท้องนะคะต้องให้แบบสวัสดิการเขาเพิ่มมากขึ้นด้วยซ้ำไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเอ่อกี่ร้อยวันหลังคลอดนะคะเรื่องของเอ่อการหยุดทำงานโดยที่ยังได้รับเงินเดือนอยู่อะไรแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นแล้วในเรื่อง Her World เนี่ยมันจะมีกรณีที่มีบริษัทบริษัทหนึ่งนะคะที่แบบกล้าไล่ผู้หญิงท้องออกจากงานด้วยละค่ะแต่ณจุดนี้ก็ต้องดูที่กฎหมายของจีนด้วยเนาะแต่น่าจะไม่น่าจะรุนแรงขนาดนั้นนะคือก็ไม่ควรปะผู้หญิงแค่ท้องเองจะไล่ออกจากงานทำไมนะคะ <laughs> อันนี้พวกเราก็สามารถจะดูได้ในซีรีส์เรื่องนี้แหละค่ะก็สำหรับเรื่องนี้นะคะก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ที่จีนเยอะเหมือนกันเพราะว่าผู้เขียนบทนะคะผู้เขียนบทนั้นนะคะได้รับการกล่าวถึงว่าคนคนนี้คงมีประสบการณ์ในการใช้ชีวิตที่ผิดปกติมากๆนะคะเขาถึงเขียนบทละครออกมาทำให้ผู้หญิงทั้งสามคนที่มาสะท้อนชีวิตของพวกเธอผ่านหน้าจอนั้นนะคะเป็นอะไรที่มันพฤติกรรมอ่ะช่างไม่มีเหตุผลเอาซะเลยนะคะสำหรับพฤติกรรมของตัวละครค่ะแต่สำหรับหวานแล้วหวานดูหวานว่ามันน่าสนใจก็ตรงนี้แหละมันน่าสนใจตรงนี้แหละเพราะว่ามันไม่ได้ใกล้เคียงกับชีวิตของของคนดูอย่างหวานเลยนะคะแต่ว่าอาจจะมีบางท่านที่ชีวิตใกล้เคียงกับทางตัวละครก็ได้นะคะก็อาจจะดูแล้วดูแล้วอาจจะมีความรู้สึกว่าเออมันใช่มันมันมันอย่างนี้แหละแล้วก็วิธีการที่เขาแก้ปัญหานะคะในแต่ละปัญหาเนี่ยก็อาจจะทำเหมือนตัวละครในนั้นก็ได้ก็คือเออแบบสามีหรือแฟนอยากจะมีผู้หญิงอื่นไปก็มีไป ตราบใดที่ฉันยังเป็น number one นะคะเบอร์หนึ่งอยู่อะไรเงี้ยก็ปล่อยเขาไปเออมันก็มีเนาะแบบนี้นะอย่างต้าอิงนะคะในเรื่องอ่ะก็เป็นผู้บริหารของบริษัทหนึ่งนั่นแหละค่ะแล้วเธอนั้นนะคะก็เข้าแบบว่าเข้าร่วมทุนกับคือเปิดบริษัททันทีในช่วงแรกด้วยหลังจากที่เรียนจบนะคะแล้วก็ประคับประคองจนบริษัทก็เจริญเติบโตมาได้มีผลกำไรเยอะแยะนะคะสิบปีนี้เรียกได้ว่าโอ้โหเป็นผู้คร่ำหวอดค่ะคร่ำหวอดในธุรกิจชนิดนี้นะคะแต่อย่างไรก็ตามนะคะต่อมาต่อมาเมื่อบริษัทก็เติบโตมากยิ่งขึ้นนะคะตำแหน่งผู้บริหารเนี่ยก็ เจ้านายที่เป็นบอสที่เป็น investor ใหญ่ของบริษัทนะคะก็บอกว่าเออเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะเปิดตัวให้อีกเปิดตัวบริษัทนะคะซึ่งมีเป็นบริษัทลูกนั่นแหละอีกหลายๆบริษัทเลยซึ่งมันก็มีแนวโน้มที่ดีมากๆเลยนะคะซึ่งนะคะทางด้านของคนที่ ต้าอิงเนี่ยเรียกว่าเป็นเจ้านายอีกทีหนึ่งก็คือต้าอิงนั้นเป็นผู้บริหารของบริษัทก็จริงแต่ว่าก็มีแบบ investor นะคะมีผู้ลงทุนอยู่นะคะดังนั้นแล้วเนี่ยทางเจ้านายบอกว่าเออต้าอิงจองสิ สองแสน หุ้นไปเลย สองแสน หุ้นไปเลยเดี๋ยวขายให้ในหุ้นละสองหยวนนะคะซึ่งหลังจากนั้นนะคะก็กลายเป็นว่าบริษัทนี้กลายเป็นมหาชนแล้วก็จะได้แปดล้านนี่คือนี่คือสิ่งที่แบบได้รับการเอ่อเรียกได้ว่าอะไรดี ยุยงอะ <laughs> ใช้เงินนะคะมายั่วมายั่วแล้วกันมาเรียกค่ะทีนี้ก็อาศัยความไว้วางใจนะคะเพราะว่าต้าอิงนั้นไว้วางใจในคนที่เธอเรียกว่าเจ้านายนั่นแหละค่ะดังนั้นก็เลยนะคะลงทุนแบบว่าเพิ่มไปอีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของความไว้วางใจนั่นแหละก็ทำให้นะคะทางด้านของตัวเองอะที่เงินไม่พอต้องไปยืมเงินคนอื่นมานะคะ สี่แสน หยวนแล้วก็ซื้อหุ้นจำนวนนะคะ สองแสน หุ้นก็เรียกได้ว่าเป็นการลงทุนธุรกิจที่ค่อนข้างบ้าบิ่นเพราะว่าเงินตัวเองไม่พอนะคะแล้วก็หุนหันพลันแล่นสุดๆเลยค่ะหลังจากนั้นนะคะชีวิตความเป็นอยู่ก็ฮวบฮวบเลยค่ะเพราะว่าผลกำไรนะคะมันไม่ได้เป็นไปตามที่ที่เจ้านายเธอบอกไว้ในตอนแรกแต่อย่างไรก็ตามนะคะคือนักธุรกิจเนี่ยก็เห็นคุณค่าของผลกำไรแล้วก็รู้สึกว่า ในตอนแรกแบบเป็นผู้หญิงที่ที่อะไรก็ต้องคำนวณออกมาเป็นจำนวนเงินนะคะแต่อย่างไรก็ตามนะคะในตอนที่ชีวิตมันตกต่ำที่สุดเนี่ยคำว่าเพื่อนค่ะก็มาเจอเพื่อนคู่คิดเพื่อนร่วมทุกข์ร่วมสุขแล้วก็เพื่อนตายนะคะ <laughs> ก็ถือได้ว่ามันเป็นจุดเปลี่ยนนะคะของของเรื่องอีกทีหนึ่งค่ะก็ทำให้หลังจากที่ชีวิตนะคะมันดิ่งลงไปแล้วก็สามารถจะปีนขึ้นมาได้อีกแต่ว่าในขณะที่ปีนนะคะมันก็มีคนที่คอย ปัดแข้งปัดขาแล้วก็คอยที่จะเตะออกมานะคะแล้วการเตะเพียงครั้งเดียวของของคนที่ตัวเองลืมนึกไปว่าเป็นศัตรูนั่นแหละค่ะก็จะทำให้ ทำให้ล้มลงอีกครั้งหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยธรรมชาติของมนุษย์ในเรื่องนี้นะคะในเรื่องของการทำงานเนี่ยค่อนข้างจะใส่ไว้เต็มในเรื่อง Her World นะคะแต่ว่าถ่ายทอดผ่านทางด้านของผู้หญิงค่ะเรื่องนี้นะคะตัวเอกของเรื่องนะคะจะมี ทั้งความกลัวความกล้าโดยเฉพาะเรื่องราวของการกลัวตกงานนะคะจะเป็นน่าจะเป็นอันดับหนึ่งเลยเนาะเพราะว่าเขาเน้นในเรื่องของเศรษฐกิจค่อนข้างเยอะนะคะเศรษฐกิจของครอบครัวแล้วก็ผู้หญิงที่อายุขึ้นมาเป็นวัยกลางคนแล้วอ่ะจะมีความวิตกกังวลกลัวตกงานสุดๆแล้วก็กลัวการเริ่มต้นใหม่สุดๆเลยนะคะนอกจากนี้แล้วนะคะยังมีตัวเอกนะคะผู้หญิงอีกตัวหนึ่งที่แบบว่าตัวนี้น่าสงสารน่ะแต่ว่าเดี๋ยวคิดว่าน่าจะมีจุดเปลี่ยนนะคะคือสามีของเธอเนี่ยเปิดบริษัทเพื่อนๆทีนี้ขนาดเปิดบริษัทแล้วนะคะด้วยความที่ ครอบครัวดั้งเดิมของทางด้านตัวเอกหญิงตัวนี้นะคะก็มีฐานะที่ดีไงทีเนี้ยบริษัทของสามีตัวเองนะคะไม่สามารถจะทำผลกำไรอะไรได้ครอบคลุมกับค่าใช้จ่ายอ่ะที่จะต้องใช้ในบริษัทเพราะฉะนั้นแล้วนะคะทางด้านของเอ่อตัวของภรรยาเนี่ยก็เลยต้องใช้บัตรเครดิตของตัวเองในการจะจ่ายเงินนะคะเลี้ยงดูลูกอ่ะไม่ว่าจะเป็นค่าไปเรียนแบบไปทุกอย่างเลยที่เกี่ยวกับลูกนะคะก็เดือนละ หกพันแปดร้อย หยวนต่อเดือนค่ะซึ่งอันนี้เป็นค่าใช้จ่ายสำหรับโรงเรียนอนุบาลเท่านั้นนะคะแล้วปกติแล้วเนี่ยเธอก็ดูแลแต่ลูกแล้วก็ดูแลสามีไงก็เลยไม่ต้องไปทำงานอะไรนะคะแต่อย่างไรก็ตามค่ะสามีนะคะก็คือบริหารไม่เก่งอ่ะบริหารบริษัทตัวเองก็มีแต่ขาดทุนขาดทุนนะคะไม่ว่าจะไป รับโปรเจกต์ไหนมาอะไรแบบนี้ก็ไม่สามารถจะทำให้มันมีกำไรได้ค่ะก็น่าสงสารอยู่เนาะแต่อย่างไรก็ตามนะคะทางด้านของตัวผู้หญิงเนี่ยก็ไม่ได้ทิ้งนะไม่ได้ทิ้งสามีนะคะก็ช่วยกันประคับประคองไปเพียงแต่ว่าเรื่องราวของการที่ภรรยาพอพูดกับสามีแล้วว่าเออถ้ามันถ้ามันทำบริษัทแล้วไปในแง่มุมนี้แล้วมันไม่เกิดกำไรอะไรแบบนี้นะทำอย่างอื่นไหมลองมองหาธุรกิจแบบนั้นแบบนี้ไหมแต่ว่าสามีก็ไม่ฟังอยู่ดีนะคะ <laughs> สามีไม่ฟังอยู่ดีนะคะอันนี้ก็เป็นอีกเคสหนึ่งของของเรื่องนี้นะคะก็เอาเป็นว่าเรื่องนี้มีหลายๆเคสของผู้หญิงนะคะที่อยู่ในวัยทำงานขึ้นไปแล้วเนี่ยจะมาสะท้อนให้ผู้ชมได้เห็นกันนะคะอย่างไรก็ตามค่ะในรูปแบบนี้นะคะมันก็จะมีรูปแบบของทีมละครที่ค่อนข้างคลาสสิกก็คือในที่สุดแล้วนะคะผู้หญิงเนี่ยไม่ว่าจะประสบกับชะตากรรมหรือว่าประสบการณ์ชีวิตแบบใดมาก็ตามที่ล้มลุกคลุกคลานตลอดแต่ว่า พวกเขาเป็นพวกที่มีความยืดหยุ่นได้เก่งแล้วก็ปรับตัวได้เก่งด้วยนะคะแล้วก็จุดที่พวกเขาใช้นะคะเป็นจุดยึดเหนี่ยวก็คือครอบครัวนั่นเองอย่างอย่างผู้หญิงที่แต่งงานแล้วนะคะก็มีลูกแล้วอะไรเงี้ยก็จะใช้ลูกเป็นจุดยึดเหนี่ยวว่าชีวิตนะจะต้องอยู่ให้ได้แล้วก็อยู่ให้ดีเพื่อที่จะส่งเสียนะคะให้ลูกนั้นมีอนาคตที่ดีนะคะส่วนสำหรับตัวละครนะคะที่ที่ล้มลุกคลุกคลานสุดๆอย่างต้าอิงเนี่ยเป็นผู้หญิงทำงานแต่ว่าออพอพลาดไปแล้วในชีวิตนะคะในเรื่องของการลงทุนอะไรแบบนี้ก็กว่าจะปีนกลับขึ้นมาได้แล้วหวานเชื่อว่าตัวละครตัวนี้ก็ประสบความสำเร็จนะคะเพราะว่าไม่ได้ย่อท้อต่อสิ่งใดนะคะแล้วในระหว่างทางที่ประสบความล้มเหลวนั้นนะคะเธอนั้นก็เจอเพื่อนแท้ขึ้นมาค่ะอันนี้ก็เป็นเป็นความสละอวยนะคะซอโซ่ที่ที่ถึงที่สุดแล้วอ่ะก็มีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะส่วนสำหรับนะคะสามีอ่ะคู่ของสามีที่มีชู้เยอะแยะไปหมดเลยนะคะจุดเปลี่ยนก็น่าจะอยู่ที่สามารถจะสลัด สลัด ชีวิตแบบนั้นได้แล้วก็มาอยู่แบบอิสระนะคะไม่ต้องไปกังวลเกี่ยวกับญาติพี่น้องจะมาพูดจาการเป็นหญิงม่ายหรืออะไรแบบนี้นะคะแต่ว่ายังไม่รู้ว่าตัวละครที่เป็นตัวเนี้ยที่แบบสามีมีชู้เยอะๆนะคะจะจะตัดสินใจอย่างไรแต่หวานคิดว่าเธอจะต้องเนี่ยแหละจะต้องออกมาจากจุดนั้นนะคะ <laughs> จะต้องออกมาจากจุดนั้นค่ะอย่างตัวละครไอ้อิงนะคะก็เป็นตัวละครที่น่าสนใจค่ะเธอนั้นเป็นผู้หญิงที่ฐานะดีนะคะเพราะว่าก็ไปเรียนถึงต่างประเทศไปเรียนที่ประเทศอังกฤษนะคะแล้วก็มีความรักกับคู่แต่งงานของเธอก็คือเชี่ยฉางเจียงนั่นเองตัวละครตัวนี้คู่นี้น่าสนใจนะคะทีเนี้ยทั้งคู่ค่ะด้วยความที่ ผู้ชายฝั่งผู้ชายก็รวยนะคะไอ้อิงเองผู้หญิงก็รวยแล้วก็ประสบความสำเร็จก้าวหน้าเรียกว่าก้าวกระโดดในเรื่องของ ของการงานแล้วก็ยังเหมือนกับได้แจ็คพอตอีกนะคะในเรื่องของเจ้าบ่าวก็คือสามีของนางนั่นเองสามีของเธอนั่นเองแต่ว่าที่สุดแล้วนะคะมันก็มีเบื้องหลังแล้วก็ความลับที่ซ่อนอยู่กับทางด้านของสามีของเธอด้วยนะคะเพราะว่าสามีนั้นโอ้โหนอกใจได้เนียนกริบเลยค่ะ <laughs> ทีนี้นะคะไอ้อิงเนี่ยด้วยความที่ ชีวิตมัน perfect ไงมันก็ร่ำรวยกันทั้งสองฝ่ายอยู่แล้วแล้วก็มีชื่อเสียงในสังคมใช่ไหมคะดังนั้นแล้วเธอก็ไม่อยากจะให้มันเป็นข่าวนะจุดนี้ว่าสามีมีการนอกใจแล้วเดี๋ยวถ้าเลิกกันจริงๆอะไรเงี้ยมันก็จะเป็นข่าวหน้าหนึ่งไปหมดค่ะดังนั้นแล้วนะคะเธอก็ต้องอดทนแล้วก็ยังไปเจอคุณแม่สามีที่แบบชอบนำเรื่องยุ่งยากมาให้กับทางไอ้อิงอีกนะคะแต่ว่าไอ้อิงนั้นเป็นผู้หญิงที่มีนิสัยเด็ดขาดพูดจาเฉียบขาดมากๆเลยค่ะดังนั้นแล้วนะคะก็เรียกได้ว่า แม่สามีนะคะกับลูกสะใภ้นี่ถือได้ว่าเป็นคู่ต่อสู้ที่เออเรียกว่าเป็นคู่ต่อสู้แล้วกันสำหรับคู่นี้นะคะเพราะมันยังไม่จบเพื่อนๆมันจบวันที่สามสิบสิงหาคมไม่รู้ว่าจะลงเอยอย่างไรบ้างสำหรับครอบครัวนี้นะคะเพราะว่าไอ้อิงนั้นไม่มีไม่มีความคิดที่จะหย่านะเพราะว่าชีวิตมัน perfect อยู่แล้วไม่อยากให้เป็นข่าวอะไรด้วยนะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องข้ามผ่านมันไปให้ได้ค่ะเอาละค่ะเพราะฉะนั้นเรื่องนี้นะคะเท่าที่หวานดูมานะคะจนถึงวันอาทิตย์เนี่ยทั้งหมดนะก็ยี่สิบกว่าตอนแล้วนะคะก็เหมือนกับว่า ไอ้วิกฤตของวัยกลางคนเนี่ยพอมันมาถึงแล้วนะคะจริงๆแล้วคนน่ะจะกลัวว่าไม่สามารถที่จะอยู่คนเดียวได้นะคะแล้วก็คือคนจีนน่ะส่วนใหญ่แล้วอย่างผู้หญิงก็จะจะแต่งงานกันตั้งแต่อายุยังน้อยใช่ไหมแต่ว่าสำหรับเรื่อง Her World นะคะก็ผู้หญิง <laughs> ผู้หญิงนะคะจะมีทั้งที่โสดแล้วก็มีทั้งชีวิตครอบครัวไปแล้วค่ะแล้วพวกเขาเหมือนเหมือนกันเลยนะคะคือเขานั้นจะมีความรู้สึกว่าไม่สามารถจะอยู่คนเดียวได้ค่ะแล้วก็ชีวิตแบบที่จะต้องอยู่คนเดียวในเป็นผู้หญิงวัยกลางคนขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ยไม่มีความเย้ายวนใจอะไรอย่างนี้นะคะแล้วก็จะมีเพียงแค่ความเศร้าเท่านั้นที่ที่คุณน่ะจะคิดไม่ถึงเลยว่าจะต้องได้รับนะคะเอาเป็นว่าสำหรับเรื่องนี้ในสังคมเมืองนะคะก็จะเปิดประตูเราสู่อีกสู่อีกหน้าต่างหนึ่งนะคะมาดูว่า มาดูว่าทำไมนะคะ ชาวเน็ตจีนเขาถึงวิพากษ์วิจารณ์ว่าผู้ที่เขียนบทเนี่ยเขามีปัญหาชีวิตแบบแปลกประหลาดใช่ไหมเขาถึงเขียนบทออกมาอย่างนี้นะคะ ก็ถ้าเกิดท่านใดมีเวลาก็อย่าลืมเข้าไปจิ้มจิ้มดูกันที่ ไอฉีอี ค่ะ Her World นะคะ วันลาไปก่อนสวัสดีค่ะ